สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา ชาแนล นะคะ มาแล้ว <laughs> ภาษาว่าลมหนาวนะคะ มันไม่หนาวแล้วนะคะ ฝนมาแล้วนะคะ ลุงเสือก็ไปแล้วไปตัดไม้นะคะ ฝนตกก็คงจะได้หยุดนะคะ เอฟ ซี เนาะ ตัดไม้ไว้นะคะ ก็เดี๋ยวสายๆอีกหน่อยเนาะ ลุงเสือตัดเสร็จก็จะไปขึ้นนะคะ โอ้ยฝนก็ได้มาแต่เช้า ภาษาทำกับข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ ต้มกบนะคะ เอฟ ซี ต้มน้ำก่อนนะคะ ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะคะ กบนะคะทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูต้มกบนะคะ เราก็ใส่สมุนไพรลงไปนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่ลงไปนะ มะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกภาษาปีที่แล้วมันก็เลยดำนะคะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ เราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปแล้วนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เกลือนะคะ แล้วก็มะขามเปียกนะคะ เราก็ต้มน้ำไว้ก่อนเนาะ ให้น้ำเดือดๆแล้วค่อยเอากบลงนะคะ ตอนนี้เราก็ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ฝนมาแล้ว โอ้ย ลุงเสือไปตัดไม้เดี๋ยวฝนตกอะ ฝนมาแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อเช้าตื่นมาลมยังหนาวหนาวอยู่เลยนะคะ ยังลมหนาวอยู่นะคะ บ้านนี้ก็ตกเลยบาดนี้ ดูนะคะ บรรยากาศ เอฟ ซี นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนเช้านะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอากบลงเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ เรายังไม่ต้องคนยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะคะ รอให้กบสุกก่อนนะคะ โอ้ยเดือดเดือดเดือด ฟูมแล้วฟูมแล้ว เราปล่อยให้เดือดเดี๋ยวค่อยปรุงเครื่องนะคะ รถน้ำแข็งนะคะ มาส่งแล้วนะคะ ทางก็นะคะแฉะเนาะเพราะมันเป็นลูกรังนะคะ เอฟ ซี รถคันใหญ่วิ่งเข้ามามันก็เละเนาะเวลาฝนตกนะคะ ไม่เหมือนหน้าแล้งนะ ก็ถมไปหลายรอบแล้วนะคะ มันก็ยังเละอยู่ เพราะว่ารถ เข้าออกเข้าออกนะคะ เดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงเลยนะคะ กบ กบปีนี้นะคะ เอฟ ซี กบนานะคะเนาะก็มันก็เปื่อยไวอยู่นะคะ เราก็ตักฟองออกก่อนนะคะ ก็ตักนะคะ ตักเรื่อยๆนะคะ เอฟ ซี จนฟองหมดนะคะ ผงชูรสนะคะ รสดี เราก็จะต้มไว้นะต้มเรื่อยๆเนาะให้กบเปื่อยนะค่อย เอาผักหอมลงทีหลังนะคะ เปื่อยแล้วนะคะ เอฟ ซี เปรี้ยวพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเติมเกลือนิดนึงนะคะยังจางอยู่ ตอนนี้เราก็รอแต่หอมนะคะใส่ผักหอมนะคะกบก็เปื่อยแล้วนะคะ ต้มแป๊บเดียวกับเปื่อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวป้าสาก็จะไปล้างหน้านะคะเตรียม ไปเอาไม้ช่วย ไปเอาไม้ขึ้นรถนะคะ แต่เช้านะคะก็ ทักบอกบ่าวนุแล้วนะคะให้ขึ้นมาเอาไม้ขึ้นรถแต่เช้านะคะ ฝนตกนะคะไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวรอดูเหตุการณ์ก่อนนะคะ ลุงเสือก็ไปแล้ว ก็ตัดอยู่นะข้างๆป่าช้านะคะ ก็เหลืออยู่แถวนั้นนะคะ นะก็หมดแล้ว ก็ยังเหลือที่นู่นนะคะที่นา ห้วยลึกนะคะ ก็คงจะวันหลังนะคะวันนี้ก็เอาส่วนตรงนี้เนาะให้มันหมดก่อนนะคะ โอ้ยข้าวเขียวพี่น้อง อากาศสดชื่นยามเช้าๆนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วเราก็เตรียมตัวทำงานกันนะคะ เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ